สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการประกวดสำนักงานเกษตรอำเภอดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2563 เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการสำนักงานให้มีความพร้อมต่อการให้บริการเกษตรกร เป็นองค์กรที่มีความรักความสามัคคี เป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของข้าราชการกรมส่งเสริมการเกษตร และเพื่อให้เป็นสำนักงานเกษตรอำเภอต้นแบบที่ได้มีการนำระบบส่งเสริมการเกษตร หรือ T&V System มาใช้ในการนิเทศงานเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอ และเป็นตัวแทนของจังหวัดนครพนมในการเข้ารับการคัดเลือกในระดับเขตต่อไป สำหรับการประกวดสำนักงานเกษตรอำเภอดีเด่นประจำปี 2563 ได้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาคัดเลือก โดยมีนายร่มไม้นวลตา เกษตรจังหวัดนครพนม เป็นประธานคณะกรรมการ ซึ่งหลักเกณฑ์การพิจารณาประกอบไปด้วย 3 ประเด็น คือการบริหารจัดการสำนักงาน เช่น การดูแลความสะอาดของอาคาร สถานที่ และความสมัครสมานสามัคคีของเจ้าหน้าที่ มีการบริหารกิจกรรมโครงการของสำนักงาน เช่น การขับเคลื่อนงานระบบส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ เป็นอย่างดี และมีการดำเนินงานในระดับพื้นที่ที่เป็นรูปธรรม มีการส่งเสริมการเกษตรที่โดดเด่น สำหรับขั้นตอนการประกวดประกอบไปด้วย การชี้แจงวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรม แนะนำคณะกรรมการการประกวด หลักเกณฑ์การประกวด โดยจะมีการนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานของแต่ละอำเภอ มีการแสดงวิสัยทัศน์ และผลงานที่ภาคภูมิใจของเกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร และคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจประเมินตามสภาพความเป็นจริงเพื่อให้คะแนน โดยมีเกณฑ์การตัดสินได้แก่ ระดับชั้นกลุ่ม A คะแนนร้อยละ 93 ขึ้นไป ระดับชั้นกลุ่ม B คะแนนร้อยละ 88 ถึง 92 ระดับชั้นกลุ่ม C คะแนนร้อยละ 83 ถึง 87 ซึ่งผลการตัดสินกลุ่ม A ได้แก่ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสงคราม อำเภอโพนสวรรค์ และอำเภอธาตุพนม กลุ่ม B ได้แก่ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแพง อำเภอปาปาก อำเภอเรณูนคร อำเภอนาแก และอำเภอท่าอุเทน กลุ่ม C ได้แก่ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครพนม อำเภอวังยาง อำเภอนาว่า และอำเภอนาทม
ผมร่มไม้นวลตาเกษตรจังหวัดนครพนมนะครับ จังหวัดนครพนมได้มีการประกวดสำนักงานเกษตรอำเภอดีเด่นทั้ง 12 อำเภอ เพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ อยากให้สำนักงานเกษตรอำเภอเป็นหน้าเป็นตาเป็นที่ยอมรับของเกษตรกร ผมจะบอกตลอดว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอนั้นเป็นบ้านหลังที่หนึ่งของข้าราชการกรมส่งเสริมการเกษตร และเป็นหน้าเป็นตาของ ของจังหวัดนะครับ ก็เลยมีการประกวดสำหรับการประกวดนั้นเราจะเน้นอยู่ 3 ประเด็น ประเด็นที่ 1 ก็คือ ไอสำนักงานเกษตรอำเภอ มีการจัดตกแต่ง บริเวณที่ทำการสะอาดสะอ้านให้เป็นที่ยอมรับนับถือของเกษตรกร 2 มีการบริหารจัดการโครงการที่ดี 3 นะครับ เกี่ยวกับการ กิจกรรมต่างๆ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอบริหาร และเรายังมีการประกวด Young Smart Farmer ที่ดีเด่นของจังหวัดนครพนมด้วยนะครับ
นอกจากนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนม ยังได้มีการจัดประกวดเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือ Young Smart Farmer ที่มีผลงานโดดเด่น เพื่อส่งเสริมและยกระดับให้เป็นต้นแบบของเกษตรกรรุ่นใหม่ พร้อมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรสมัยใหม่ให้กับเกษตรกรในพื้นที่สำหรับเกณฑ์การพิจารณาได้แก่ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพและคุณภาพ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นผู้เชี่ยวชาญและสร้างสรรค์ผลงานด้านการเกษตร มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำการเกษตร เป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับจากสังคม มีความขยันหมั่นเพียร ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นตัวแทนของการพึ่งพาตนเอง ทั้งยังมีการสร้างเครือข่าย และมีการถ่ายทอดผลการดำเนินงาน ที่ประสบความสำเร็จสู่เกษตรกรภายนอก โดยผลการตัดสินชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นายสุนันท์มหาวงศ์เกษตรกรรุ่นใหม่อำเภอศรีสงคราม ซึ่งได้ทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตตลอดทั้งปี และยังเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรระดับอำเภอ เป็นจุดเรียนรู้ต้นแบบของการทำการเกษตรแบบผสมผสาน
แล้วก็ศูนย์เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอาจจะบางทีถ้าพูดเป็นตัวเงินเนี่ย จริงๆมันประเมินไม่ได้หรอกครับว่าเราใช้เงินเท่านั้นเท่านี้ ความสำคัญที่สำเร็จที่จริงเนี่ยคือเราอยากทำให้เกษตรกรเห็นว่าการที่เราอยากทำอาชีพเกษตรกรเนี่ย ปัจจัยแรกคือไม่ต้องเอาเงินไปค้ำเลยนะครับ ถ้าพูดเรื่องเงินก่อนคือขาดทุนแล้วครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นายสราวุธนันทวงศ์เกษตรกรรุ่นใหม่อำเภอบ้านแพง ซึ่งได้ทำการเกษตรแบบผสมผสาน แบบโคกหนองนาโมเดล และยังเป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรเชิงท่องเที่ยวแห่งใหม่
ก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับ จะ ทำการเกษตรนะครับ ก็ ให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ หาเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาทำการเกษตรนะครับ เพื่อบางทีเพื่อผ่อนแรงของเรานะครับ เพื่อจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ นางสาวพรพิมลราชบุตร เกษตรกรรุ่นใหม่อำเภอธาตุพนม ที่มีการเพาะเลี้ยงเห็ดเพื่อจำหน่ายแบบครบวงจร ตั้งแต่การผลิต การเพาะเลี้ยง การแปรรูป และการจำหน่ายในตลาดทั่วไปและตลาดออนไลน์
วัสดุเก่านะคะนำมาใช้ใหม่ แล้วก็ ตระกูลเห็ดที่เรานำมาเพาะก็คือจะเป็นเห็ดตระกูลนางลมนะคะ ตัวนี้จะเป็นนางลมสีเทาค่ะ ก็สามารถที่จะกลับมาเป็น ก้อนเห็ดใหม่แล้วก็ได้ผลผลิต ที่เยอะไม่แพ้กับขี้เลื่อยใหม่นะคะ แล้วก็นอกจากการขายเห็ดสดแล้วเนี่ยเราก็ต่อยอดเป็นประเภทชาพร้อมดื่มนะคะ ชาเห็ด ค่ะ แล้วก็จะมีผงเห็ด ที่เป็นผงปรุงรส ด้วย
โดยกิจกรรมการประกวดในครั้งนี้จะส่งผลดีให้เจ้าหน้าที่ได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงาน เกิดการติดตามสถานการณ์ที่ทันต่อเหตุการณ์ เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานเป็นทีม ร่วมกันพัฒนาสำนักงานให้น่าอยู่อย่างสร้างสรรค์ แสดงออกถึงพลังความรักความสามัคคี และความพร้อมเพรียง ขณะที่เกษตรกรจะได้รับการพัฒนาให้มีจุดเรียนรู้ด้านการเกษตรที่สำคัญในพื้นที่ เกิดแรงจูงใจในการทำการเกษตรแบบใหม่ นำมาซึ่งรายได้และอาชีพที่มั่นคงของเกษตรกรทุกคน